เรามีผู้กำกับและตากล้องส่วนตัว ในทุกๆทริป พร้อมที่จะลง YouTube ได้ทุกเมื่อ
พร้อมจะสะอัดเราได้ทุกเมื่อถ้าเราทำอะไรพลาดลงไป
เหมือนมึง
เลย
เอกไอ้ยี่นี่หน้าเหมือนผู้พันเบิร์ดป่ะ ผู้พันเบิร์ดอะพระนเรศวรอะ
อ่าพี่
ปล่อยมันลอยน้อยเลยเป็นเพียงแค่ฝุ่นฟ้า ทุกอย่าง
พี่ว่ายน้ำพี่ว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำเป็นแล้วไงวะเฮ้ยว่ายน้ำเป็นนะแต่กูต้อง
ใช่เหรอ ใช่ครับผม
ประเด็นคือ เฮ้ยมันต้องมีรัดไข่ป่ะอ้าวไม่ไม่มีรัดไข่เหรอ
พี่จะเอากูหน่อยกูเอกกูหน่อย
Вы прыгнете в реку, ваш жилет поднимется, и вы будете как в пушоном домике.
กุญแจห้องใคร เอาอี ไอ้เฮ้ย ไอ้
อยู่แล้ว พี่จะโดดตั้งแต่ตรงนู้นมาแล้ว
ใช้ฟิล์มเหรอ ใช้ฟิล์มเหรอ
อ่ะอ่ะ ต่อต่อ ในการที่ นี่คือแก้ว เออทำไมไม่วิ่งลงไป ปิดทั้งพี่ทั้งน้องเลย
Мы иногда сами хохочем, когда
ลุกหน่อย
วิดีโอ
มึงแม่น้องทำศัลยกรรมมาก กูรู้สึกดีอะเนี่ยที่กูยังเป็นคนปกติอยู่
สู่มันก็โอเค
เขาทำแล้วดูดีอ่ะทำแล้วสวยอ่ะ แต่เอาเอาจริงๆไม่อยากให้ทำนะ มันหน้าตามันก็ดีอยู่แล้วไง ก็คือ คนเหมือนกันแหละ ทำ
แล้วมันดูเหนือเหนือกว่าชาวบ้านทำไมก็
อุ้ยเหี้ย นิมนต์ครับนิมนต์ กระโดดดิอีดก
ทีมไหนทีมไหนทีมไหน ใจเย็นใจ
นิมนต์เลยทางทางนิมนต์เลย
นิมนต์เลยนิมนต์จริง เกถึงการน้ำเกถึงการน้ำ เกถึงการน้ำไอ้สัตว์เกถึงการน้ำก็เหี้ยเลย
ถ้ารัสเซียออกมาเห็นตอนนี้มันอาจจะอยากโดกับมึงก็ได้นะเว้ย
เย็ดเลย เย็ดทันที
เดี๋ยวทันที